สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางดาวนะคะ วันนี้มีดาวปกติกับดาววีแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าดาวปกติหยุดหรือเปล่านะทุกคน แต่หนูให้แล้วนะ ให้แล้วนะคะ ให้ดาวปกติกับดาว VIP แต่ว่าไม่แน่ใจว่าดาวปกติจะหลุด เอ้ยจะเปิดหรือเปล่านะคะ ได้มีแว่วๆว่าปิดนะ แต่ว่าหนูให้ดาวของเราผิดหวังนะทุกคน <laughs> อยากร้องไห้นะคะได้ดาวเดียวแต่ต้องรูดนะทุกคนมา 42 รูดตัวรองนะคะดาวปกติคือหลุดนะทุกคน แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าดาวปกติหลุดหรือเอ้ยหยุดหรือเปล่านะ แต่ว่าให้ไว้แล้วนะประมาณนี้ ดาวของเราเจาะแค่นี้พอ2กับ3 2 1 2 5 2 8 3 3 2 3 3 6 3 9นะคะ เจาะแค่ดาวเดียวพอดาวปกติไม่รู้ว่าหยุดหรือเปล่านะคะ เด่น2กับ5 2ก็2 1 2 5 2 8 5ก็5 1 5 4 5 8ถ้าใครมีทุนนะคะ เล่น2กับ3แล้วก็5ด้วย5ก็5 1 5 4 5 8 2 2 1 2 5 2 8 3 3 2 3 6 3 9นะทุกคน ดาวก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้อยู่ต่างจังหวัดค่ะ เลยไม่สะดวกในการเน้นอะไรมากมายนะทุกคนนะคะ ประมาณนี้อ่ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะให้เพียงแค่แนวทางนะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ